อืม ปล่อยสายจุงละ แต่ใส่กับพวนแทน ใส่กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง ใส่กระดิ่งกระดิ่งแทน นะ นะแม่โบ แม่โบเอ้ย แม่โบ อันนี้อย่างใดโบ จะมานอนตักเนี่ยอันเป็นได ดูน้องไงดู ดูโอเลี้ยงดีกว่า โอเลี้ยงเล่นน่ะ เปิดกระปวนใส่กระปวนเลย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลย โซ่มันเติก ใส่สายจุงแล้วมันเติกเนาะ ใส่สีส้มตัวเพื่อหาเจอสีเสียด <laughs> มืดเหมือนกันนะคะ เล่นตุ๊กตามืดนะจ๊ะ เล่นหมามืดจ้ะหมามืดจ้ะ ฮะ แมวมืดเล่นหมามืดจ้ะ แม่โบแม่โบเนี่ย ดีละมาเหงาละเขามีละมีคนเล่นละ มีหลายเลย มีพี่จ๊อบ มีอย่าง มีพี่จ๊อบแม่โบแม่หมอก พี่จอยพี่โจ พี่แจงแต่คนนี้ไม่เอาใครนะคะ จินนี่ไม่เอาค่ะ อาจินนี่นี่แฝ แฝใส่เด็กน้อยนะจ๊ะจินนี่ไม่เอาจ้ะอาจินนี่ไม่เอาเด็กค่ะไม่เอาใครค่ะ อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวนะคะ นะ จินนี่คนเดียวไม่เอาใครเลย นะจ๊ะ อาเด็กน้อยเนี่ย มีแม่นมแล้วจ้า มีพี่ๆเล่นด้วยแล้วจ้า โอเลี้ยงนะครับโอเลี้ยงม่วนแล้วครับ ใส่เสื้อสีส้มครับ วันนี้ มาวันที่สองห้าวันนี้วันที่อย่าง วันนี้ที่สามสิบเอ็ดวันที่สองห้า ได้กี่วันอะสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดวันนะจ๊ะหนึ่งอาทิตย์จ้ะสำเร็จสำหรับละอ่อนน้อยคนนี้นะครับ นะโอเลี้ยงนะครับโอเลี้ยงนะครับ อ่ะหนึ่งอาทิตย์พอดีจ้ะ เนาะ เดี๋ยวนี้ลืมละลืมละลืมความทุกข์ความโศก ลืมหมดแล้วนะอ่ะมีแต่เขี้ยวกับเล็บนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ใส่กระปนจริงๆนี่เอาเอาโซ่เอาสร้อยมันใส่แล้วมันใหญ่มันยาว นะมันแข็งด้วยเอานี่แน่นอน แน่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  ตัดเล็บแล้วเจ็บเล็บมันควร แม่โบห้องนอนอย่างเดียวจะให้กินนมอ่ะ อ่ะ แม่โบบอกมานอนมานอนว่ะ จะกินนมว่ะเออแม่โบจะให้กินนมว่ะ โอเค จบข่าวรายงานข่าวน้องโอเลี้ยงนะจ๊ะ โอเลี้ยงครับผม